สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากป่าไผ่นะคะ ก็มาแพ็คน้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวค่อยจะแพ็คตูดมันให้เด้อ
นั่น
หืม
อย่าเอาไปเอาลงมาดิอย่าเอาไปอีก
อืม
เฮ้ย
เอเทเน่เอเทผู้เฒ่าเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำเองได้อยู่
เอเทผู้เฒ่าน้อย
ลงพร้อมกันเลยสวย
นี่เอา
ผู้เฒ่าทำไม่
เอ้ยใช่
อันนี้นี่สกัดออก
เป็น
มันไปด้วยกันสองอันเลย
มากกระตุกสกัดนี่นี่
อะไร
มันเฮ็ดบ่เป็น
มันไปด้วยกันสองอันเลย
อะไรล่ะ
คลิปปล่อยพร้อมกันเลย
โอ้ยน้อย
พี่เสือเห็นหนูไหม
ฮะ
สมัยก่อนก็ปล่อยคนละห้าคลิปหลัง
พี่เสือ
เออ
ห้อง
พี่เสือเห็นหนูไหม
สวัสดีค่ะ
แหม
เห็นกันทุกคนค่ะ
เห็นกันทุกคนเด้อ
ของป้าดาสวยมากเลย
ไป
อ่า
เออเจ๋งเนี่ย
อืมมัว
ป่าไผ่กับว่าท่านได้ปล่อยดอกท่านได้แล้ว
เอ้าไม่ได้ถ่ายรูปด้วย ไปไม่ได้
มาเลยนี่นี่นี่เจอแล้ว
โรย
อืม ใช่ใช่
ยังว่าท่านได้ตัดยังวะ
มีใครไปก่อน อยู่ในรถสามม้วน
นี่คัตเตอร์อยู่กับไฟนี่
คัตเตอร์นะ
นี่นี่นี่
ฮะ
เอาบอกตั้งแต่สามร้อย
อ่ะพูดแบบต้องใช้แบบ
เดี๋ยว
ยังผิดพลาด
มันจะหอมได้
มันไม่ถนัดเหมือนตัดไม้นะย่า ตัดไม้ใช้แรงอย่างเดียวแล้วโป้ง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 
เออ ทำไมเนี่ยก็เลยเข้าโคนแม่
นั่นแหละหัวนะ
เอ๊ะเป็นคนมีเอกนะเอ๊ะเรา
ย่า
เราเรา
ตัวแบบอย่างนั้นอะเอาออกมาด้วยนี่นะมีนั่นในหลัง นะ
อันโตนี่กันแพงเออดิหามันได้จากกอง
ไม่ใช่เออตรงนี้
อ้าวจะผิดกันเลย
แล้ว
มันจะเทศ ไม่เข้ามา
จ้า
มุดเข้ามาตูดค่อยทำไมเนี่ย
จ้าอะไรบ้าง
รอนั่นมันรอตรงไอ้ปุ๊กก่อนมันจะหอมได้
ค่อยมุดมาก็จะเอาของค่อย
แล้วก็ตกใจมีใครมุดเข้าตูด
ขยับมาตรงนี้เด้อมันบ่เห็นกันเด้อ
เอาของเธอมันไม่เห็นก่อนนะ
เห็นเห็นทุกคน
ตัวนี้เครื่องใหญ่มันไม่เห็นอันนี้บอก
เออให้แอนเช็ดให้
เห็นหมดเห็นหมด เห็นหมดเชื่อ
สบู่ อ่า ใส่น้อยๆก็เลย สบู่สิบ แล้วก็ แดงหก ไปที่จังหวัดปราจีนบุรี โอ้
ฮะ
ค่อยก็ตั้งตามรอยเก่าเลยนะเออสิมาปลูกคน
เออจริงเหรอ
ความเขายิงแน่เออมันหนาว
มันน้อยบอกพันไปเลย
เห็น
นะกรมสุดาแบ่งบับเบิ้ลมาหน่อยที่กรมสุดาได้ อืม
มาเดี๋ยว บับเบิ้ลบับเบิ้ล
ไม่ใช่ป๊อกแป๊กเหรอมันก่อนได้ยินพูดว่าป๊อกแป๊ก
เอาได้เอียน
แป๊บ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 เดี๋ยวเอามาวางตรงนี้แล้ว
ไม่ขนาด ต้องที่มันเหลือ มาแอนมาทางนี้
มันก่อนได้ยินว่าป๊อกแป๊ก
อันนี้ทำไมน้อยเด็ก
เดี๋ยวนี้ใช้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
เอามา
อ๋อ
ได้
ทางนี้
เอาด้วยกัน
อยู่ได้อยู่
สวนี่ก็สุดยอดนะงานหนักก็เอางานเบาก็สู้เนาะ
ทำไมมันน้อยอะยะได้ใช่ไหม
ได้ได้
ได้อยู่ของ
มันจะมันประมาณนี้ไงอ่า มันไม่ถึงตกแต่ก็ได้อยู่
เอ้าตระดับก็ว่าละเอ้าอยากได้ขนาดไหน
เออ แล้วมันเบิดเดือนนะเบิดตะกอน
พอหรือยัง
ไม่ตามจำ
พ่อเราบอก เป็นไอ้เสือพ่อกอง
เดี๋ยวกันย้ำมาอีกนะ
แสดงว่าเราไม่ต้องทำมันนั้น
คือไปจ่อทั้งผมคือมาตูดถอยมาที่
ร้อยมาอีก
ใช่ไหมเนี่ย
นะ
พี่แอนก็ดูให้แล้วเมื่อกี้เขาบอกเห็นทุกคนแล้ว
เออห่อห่อ
ดูให้แล้วดูให้หมดทุกคนเลย
ไม่ต้องอันนี้ ห่อแล้ว
มาดูให้ทุกทุกช่องเลย
แล้วมันจะไปยังไงเนี่ย
พ่อต้อกล้องจะอ่าน
มันสั้นไหม
เอาไปเลย
นี่
เฮ้ย
หรือปล่อยอันนี้อ่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้
เอาออกดูอยู่
อ๋อรู้แล้วมันต้องไปสกอตเทปไปข้างๆด้วยไม่ให้มันไหลออกมาใช่ครับ
แต่ไม่เป็นอันใหม่
มันไม่หมดใช่ไหม นี่ นี่อย่างนี้มันจะไม่หลุดออกมา โอเค ไปจังหวัดปราจีนสีแดงหกสบู่เจ็ด อะไรกันนะ
ก็ถึงได้
ว่า
หัว จะผูกไว้ที่โลทันที
เออ
เอากล่องด้วย
ไม่ใช่น้อยจะเอาเลยหรอก
อืม
อืม
หวาน
อืม
อันนี้นี่ครับ ของที่ไผ่
ลงคลิปแรกเลยนะคลิปแรกยังไม่ได้มาเลยยังไม่ได้ลง
อ๋อ
กำลังจะลงคลิปแรก มันโหลดไม่ได้ เข้าป่าตามหาสิ่งนี้
กินเที่ยว
เข้าป่าตามหาสิ่งนี้
ขอนั่งหน่อยค่ะยะ
ไปไหน เราเจอรัง
แล้วก็ฝ่ายย่างอยู่ข้างในพอเสร็จก็เราก็ไปเก็บดี ไปเลย
ไปทำหน้าแล้วไปพรีเมียร์ ไปที่บ้านไปทำหน้าแล้วพรีเมียร์ ปล่อยพร้อมกันสองคลิปเลยเออนักเลง แต่ก็ไม่นักเลงเท่าบางคนนะเมื่อก่อนห้าคลิปปล่อยหมดแล้ว
อัน
ไข่
เข้ากัน
ไข่
เดี๋ยวแถวนี้
ปล่อยทีเดียวสิบคลิปรวดเลย
ฝากชมคลิปนี้อีกอย่างดูให้ยาวๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
นั่ นดูให้อย่าง
บ้านนี้ที่ฝากกล้องไปทางนั้นก็อยู่ทางนั้นเลย เอาตั้มๆแล้วคนต่อสูงมัน
ระวังแตกให้ด้วย
ไม่มีเลย
เสือตั้งคะแนน
อยู่ไหน ระวังแตกอยู่กับใคร
เสือ ตั้งคะแนนกล้อง
นี่ไงกล่องกำลังแตกเลย
เออไม่ต้องอะไร อะไรจ้า
ตั้งตั้งคะแนนยังไม่ได้ตั้งให้หน่อย
ต่อต่อจากอันนี้
สองกล่อง
สองสองนี่ปุ๊บนี่
เออเอาไปข้างใน
เอาอันนี้เข้ามาจะเจอ
เร็วเร็ว
เนี่ย
อะไร
มีสองอัน
ของย่าเนี่ยไม่ใช่ของก้อย ย่าดูดีๆย่าดูดีๆ
โอ้ยเกินแล้วนี่กล่องเนี่ยค่ะ
โอ้ยตาก็มีเห็นหูบ้านเนี่ยทำเบิ่งนะ
ไหนดู แดงสามส้มสามครบยัง
ครบแล้ว
เอออันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนเกินที่อยู่ตรงนี้อันนี้หนูก็แพ็คเสร็จแล้ว ออเดอร์เสร็จแล้วเอาไป เออไปดูทางโน้นสิ
ตัวตัวสามสามขวดอยู่ใส่ไส้นี่เหรอ
มานี่มาตัวนี้
เออเอา
ใส่ไส้เลยได้บอก
มาตัวนี้เนี่ย
เออ เอาย่าออเดอร์ออเดอร์หนูไปกับย่าเปล่าอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ใส่ไส้เลยหมด
แดงสามส้มสาม
พี่ประคองกรุงเทพ
ครบแล้วเกินแล้วไม่ได้
พอแล้วบ้าง
โอ้
แดงสามช่องสาม
เอาก็ดี
เรียงไว้เลย
พี่ประคองซื้อแพ็คให้แล้วนะพี่ประคอง
นี่เหลือสองอันนี้ เดี๋ยวเราเอาเงินเท่ากับน้ำเงินเท่ากับแพ็คนี้
ป้าของป้าหน่วยได้หรือยังป้าสส่งไปให้แอนแล้ว จ้าจ้า
สองอันนี้ก็แพ็คนะ
แม่มัน
คุณส่งไปบ้านหมด
ฮะ
เอ๊ะมันมีหมูมันถูกกล่องมันถูกไม่ได้หลังข้าวผัดลมมันถูก
ไปบ้าน
อืม
หมูมันกล่องหลังพัดลมถูก
แล้วก็โดนส่งไปที่บ้านแกหมด
เออ
ป้องกันกระแทกไม่ได้
ขอลังหน่อยค่ะย่า
มันมีกล่องมันอยู่นะกล่องที่ใส่ไอ้สกอตเทปนั่น
นี่มาทำเอามา
ไม่ใช่ย่ากล่องก็เทพ
แหละ
ไม่กล่องนั้นอ่ะกล่องเล็กอ่ะ
เลย
ขอกล่องเล็กมีไหมคะ
ที่หนูบอกให้ย่าเอากล่องแค่ไปกล่อง
เออ
ข้างหลังเจ้าหาไปบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หลังเตา
ที่ว่าให้ทำไว้เป็ด
เมื่อกี้เสือเอามาอยู่
มันอยู่แล้วกันในกล่องกันกระแทกค่ะ
อืมที่ในกล่องที่หนูให้ย่าเอานี่ออก
เออนั่นละอันนี้บอกที่นี่บอกอันนี้บอก
อะไร
กล่อง ของนี่ก็ไม่แมน
ของหาย
อืมกล่อง
ของหายก็ประกอบไหม
ได้มันมีของอยู่นะ
มันไม่ของอยู่ในนั้นที่เรียกว่ากล่อง
อะไรอยู่ในนั้น
กันกระแทก
อันนี้ก็ไม่ใช่
ครับเอามาพี่ นี่ก็จะเป็นใหญ่เลยย่า มายายช่วยแพ็คของ เรา ยี่ห้า
นี่ดิ สิออกจากประเทศ
นะคนหนึ่งคนหนึ่ง
มันมีไซส์เล็กกว่านี้ไหมที่คนละขวด
อีกคนหนึ่งยี่สิบห้าเลย อ่ะไปไป
นี่
ไปไปดิน
ใช่ไหม
อืม
ไซส์ตูดๆแบนๆอ่ะ เสียดายกล่อง
นั่นได้กล่อง
ส่งไปที่เขตบางกอกใหญ่กทม แดงหนึ่งส้มหนึ่ง
ไปไปบ้านเลยอันหนึ่งอย่าเพิ่งแพ็คยี่สิบห้ายี่สิบห้า
แดงหนึ่งส้มหนึ่ง ไซส์ที่ใส่แค่สองขวด
นี่อันเดียวกันนะ
อืมอันเดียว
อยู่ถึงยาว ที่ต้นไม้ โอ้
เพราะว่าพอทำงานร้องเพลงจะได้เมียแก่
ไม่ทันแล้ว
อันนี้ก็เหมือนกันว่ะ
ใช่
ไม่มีหรอกเสือไม่มีเมียหรอกแห้งบ่ได้เรื่องผู้เฒ่า
นี่สวเหรอ
นี่
เออจะเรื่องผู้เฒ่านี่แห้งบ่ได้
เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ ว่า
ยังเข้าไม่ได้ยังไม่ยาก
จะเรื่องผู้เฒ่าแห้งบ่ได้
เชื่อเถอะเดี๋ยวเขาก็มีสักวันหนึ่ง
เพราะว่าไม่มี มันไม่มีเลย
ตอนนี้ยังไม่มีตามมีมีคนตามจีบอยู่เด้กำลังเลือกอยู่
ถ้าเอา
ถ้าเอา
แต่เขา
ตั้งแต่
ดีไม่ดี
ประกาศ
วัยรุ่น
อะไรอย่างนี้
มานานแล้วนะแต่เขาก็ยังเลือกไม่ได้สักคน
อ่ะ
ก็ ส่วนใหญ่แล้ว
ถ้าได้มันได้ตั้งแต่แรกๆแล้ว
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีแต่อายุมากกว่าเหมือนที่ป้าไทยบ้านบอกมาแล้ว
อันเนี้ย อืม
แต่เราชอบ
แบบ เอฟ ซี เนี่ยนะบอกมากนะบอก
เราชอบสิบแปดสิบเก้า
เด็กก็ไม่มีบอก อันไหนจะบอกว่าสาวสารคามเลยจ้ะ
เขาบอกว่าเขาชอบสิบแปดสิบเก้าแต่
อืม
แต่คนที่มาสมัครมีแต่ อะไรนะสิบเก้าเก้าสิบ แปดสิบ
สองขวดพอดีเป๊ะเลยไซส์สองเอ
แต่ว่าทุกวันนี้นะแบบได้ดีโคเด็กกันหลายไม่ได้เลิกแล้วเขาไม่ได้ขึ้นแต่เก้าแล้ว
โอ้ยทุกวันนี้นะเห็นบอก
ไซส์สองเอนะสองขวดพอดีเป๊ะ
เสือ มีแฟนเด็กต้องมันคอยเอาใจหนึ่ง
ตรวจเช็คร่างกาย
อ่า ทุกวันนี้มัน แบบไหนได้เบิด
โอ้ยเสือเอ้ย
อะไร
มันติดแต่นิ้วตัวเอง
เอาไม่ได้ทิ้งโน่น
โอ้ย
ทิ้งเลย
จันเพลงเอ้ยจันเพลง
นั่นแหละมันติดแต่นิ้วตัวเองข่อยก็ยังว่ายังว่า
เอาลงไปได้ไหมลงไปเลย
แถมขวดเดียวสุดท้าย
คน นอนนอนนอนเออ
เออได้พอดีเลย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีค่ะ